ครับ
ก็
แหม
เดี๋ยววันหลังเจอ
ก็น่าสนใจ
ก็
ลูกน้อง
นะคะ
สวีดัสสวัสดีกันนะคะวัน
ทุกคนก็สั่งคน
ต่อไปในอนาคตคุณขับรถผ่านแฟลตดินแดง
นี้ก็อยู่รายการ Roblox ก็
เหมือนเจ๋งทั้งนั้นแหละ
นะคุณจะตกใจนะเออนี่มันที่ไหนเนี่ยนะฮะ
มาเล่นเกม Roblox กันอีกนะคะ
เออนึกว่าคอนโดหรู
ก็เป็นแบบ Angry Bird นะ
ปีหกหนึ่งนะครับจะได้เห็น
อ้าวแค่นี้นะ
คะก็มาเล่นกันเลยเพราะมีคนขอมาค่ะโอ
ภาพใหม่ ที่เกิดขึ้นในเฟสแรก
ค่ะ
เคไปเล่นกันเลย
นะครับ
ค่ะ อ่ะเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ
อ่าต่อไป
วันนี้เนี่ยมีร่างพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงผ่านคณะรัฐมนตรีนะคะอันนี้ดีมากนะคะ
กระโดดสิ
เพราะว่าที่ผ่านมากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนี้ก็เกิดขึ้นตามคำสั่งของนายกนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพรบอันใหม่ที่ผ่านวันนี้เนี่ยนะคะ จะทำให้เกิดหน่วยงานใหม่เกิดขึ้นค่ะ ชื่อว่าสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ
เร็ว
จะให้จัดตั้งขึ้นเป็นหน่วยงานของรัฐที่เป็นนิติบุคคล
ครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ เพื่อความคล่องตัวจะได้ไม่ต้องมีระเบียบอะไร
ก็ยังสังกัด
สังกัดกระทรวงพลังงาน
กระทรวงพลังงานนะครับคือต่อไป
ค่ะ
ไปค่ะไปเลย
เนี่ยนะฮะเขาจะมีเขาเรียกว่า สำนักงานกองทุนก็จะมีคณะกรรมการที่เข้ามาดูแลนะครับการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมัน
ค่ะ อืม
เวลาน้ำมันขึ้นเวลามันสวิงมากๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เงินกองทุนนี้ไปดูแล
นี่นะคะก็ตัวเรานะ
แต่ถ้าน้ำมันมันขึ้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 นจะไปชดเชยเหมือนสมัยก่อนที่ติดลบเป็นหมื่นล้านสามหมื่นล้านสี่หมื่นล้านอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่สวยนะคะก็ เติมนะคะสี่ร้อย
เออ
คณะกรรมการจะต้องบริหารให้เกิดความเหมาะสมถ้ามันขึ้นยาวจริงๆก็ต้อง
อืม
ปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์
ในขณะเดียวกันนะคะ
เพื่ออะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพื่อให้ไม่ให้ประชาชนในอนาคตเนี่ยมารับภาระหนี้สิน
เออ
บางทีโอ้หนี้สินใครสร้างมาตั้งแต่สมัยอดีต
เออ เออ
มาถึงคนปัจจุบันยังมีหนี้อยู่เลยอย่างเงี้ยก็ไม่ให้เกิดแบบนั้น
ค่ะ ขณะเดียวกันการช่วยเหลือก็ต้องช่วยให้ถูกกลุ่มนะคะ
อ่า
อย่างเช่นอาจจะเอาไปช่วยเหลือ
ครับ
ด่านที่หกแล้วด่านที่เจ็ดนะคะ
ครอบครัวที่มีรายได้น้อยด้วยค่าแก๊สหุงต้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ชดเชยแบบโอ้โหหวานลงไปเลยไม่ไม่ให้กับกลุ่มเนี่ยนะคะ
อ่านะครับก็มีรายได้น้อยครอบครัวมีรายได้น้อยนะครับเรื่องค่าขนส่งอะไรต่างๆที่อาจจะไปกระทบกับผู้มีรายได้น้อยและคณะกรรมการชุดนี้สำนักงานนี้ก็จะไปดูแล
ค่ะ อ่า
และที่สำคัญคือไม่ว่าซีซัวไปดูแลนะ
ด่านที่สิบ
คือจะต้องตรวจสอบได้ด้วย
อืม
สื่อมวลชนตรวจสอบได้ประชาชนสามารถมาตรวจสอบได้ว่าเอ๊ะที่เขาไปช่วยกันเนี่ยนะครับมีเงื่อนงำอะไรไหม
ไม่เอื้อใครนะเออ
โปร่งใสไหมทุกอย่างต้องมีธรรมาภิบาลซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ำนักย้ำหนาว่าไม่ว่าทำอะไรก็ตาม
เออ อืม ค่ะ
ต้องโปร่งใสมีธรรมาภิบาลตลอดอ่าครับ
ค่ะ อ่านะคะ อ่ะ
อ่ะ
มีเวลาไหม
มีเวลาอีกไหมฮะหมดเวลาแล้วก็ครบถ้วนแต่ว่าที่แน่ๆก็ต้องมีเวลากินผัดไทยท่านนายกด้วยวันนี้
ไม่มีแล้ว แล้วยังมีเวลาที่จะเดินตลาดนะคะของคุณ
ผมต้องกำกับไว้เพราะว่าที่ผ่านมาท่านโฆษก เอาไปตลอดเลย
ชอบไปไง ตั้งแต่ไอติมทุเรียนแล้ว
เออตอนไอติมทุเรียนผมก็ไม่ได้ทาน
เข้าด่านที่
ตอนนี้ผมต้องทานเลย
อ่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคุณภูมิอย่าเพิ่งทานใจเย็นๆก่อ่นลาคุณผู้ชมก่อนนะคะ
เอ้า ด่านที่สิบสี
ลาลาลาขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ
นะคะ แล้วไอ้นั่นมันจะไปไหนของมันเนี่ย
พบกันใหม่สวัสดีครับ
เออจริงๆ ขอโทษ ขอโทษนะ
ค่ะกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะที่ชอบอะไรคล้ายๆกันนะคะ เช่นหนังสือนิตยสารซีดีเพลงหนังแผ่นดีวีดีนะคะก็
โอเค อ้าว อืม ฟิล มันก็น่าจะบอก โอ้ไม่
สนับสนุนโดย นมแมกโนเลียกิงโกพลัส ซัมซุงแอคทีฟ
ทุกครั้งที่ใครก็ตามที่ได้ไปเกิดในพื้นที่ที่มันมันเต็มไปด้วยความ ยากแค้นนะให้รู้ว่าเราได้รับภาระจากสวรรค์
ถึงจุดเสี่ยงใกล้ที่จะล้นตลิ่งนะคะ ทางจังหวัดหนองคายเองก็สั่งติดตามแบบใกล้ชิดเลย ก็คือถ้าถึงจุดวิกฤตจริงๆ เขาก็เตรียมที่จะปิดท่อระบายน้ำกันไม่ให้แม่น้ำโขงเนี่ยหนุนเข้าไปท่วมในตัวเมืองนะคะส่วนทางภาคเหนือที่เราคุยไปเนี่ยถามว่าเป็นผลดีไหมก็เป็นผลดีในบางส่วนกับเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ
อืม อืม
มีอานิสงส์ได้ไปในเรื่องของการกักเก็บน้ำที่เพิ่มมากขึ้น
กักเก็บน้ำ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าต้นปีเราไม่เหลือน้ำเลย
น้ำน้อยมากคือฝนตกจริงนะคะ ปริมาณฝนมันเห็นตลอดเวลาแต่ตกหลังเขื่อนไม่ตกเหนือเขื่อนเลย
อืมอืม
ล่าสุดนี้หลังจากที่มีน้ำเนี่ยน้ำมีพายุเข้ามาทำให้ฝนตกทางภาคเหนือมากขึ้นเนี่ย เขื่อนสิริกิติ์เองก็มีปริมาณกักเก็บน้ำที่สูงมากขึ้น
น้ำ หืม
ก็คือเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นแหละ แต่ก็ยังขอให้ประช ชาชนระมัดระวังในเรื่องของการใช้น้ำอุปโภคบริโภคเพราะเรายังไม่รู้ว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยปริมาณน้ำจะยังไงเกิดใช้กันไปแบบฟุ่มเฟือยไม่ประหยัดเนี่ยมีสิทธิ์อาจจะขาดน้ำอีกก็ได้
ฝนมันจะ อืม คุณกำลังจะบอกว่าในขณะที่เรากำลังรายงานข่าวฝนตกน้ำท่วม
อืม
เรายังมีโอกาสที่จะขาดแคลนน้ำอีกเหรอฮะ
ก็เป็นไปได้สิเพราะขนาดต้นปีครึ่งปีที่ผ่านมาเรายังไม่ค่อยจะมีน้ำเลยถูกไหมคะแต่ในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงฝนที่มันมีพายุเข้ามาฝนตกจริงแต่หลังจากนี้ต่อไปไม่รู้จะเป็นยังไง
ยังแล้งเลย ยังแล้งเลย แต่ถึง ก็แปลกนะจริงๆคือบางทีเนี่ยพอไอ้บทที่ไม่มีก็ไม่มีเลยนะ
อืม ไม่มีเลย
อืม
แห้งแบบลงไปเดินที่เขื่อนได้พอไอ้บทจะมีท่วมแบบว่ายน้ำกันบนถนนก็มี
ใช่ ใช่ ใช่
เขาบอกว่ายังไง
พม่าพม่าพม่าตอนนี้ก็รู้สึกน้ำท่วมอยู่
ท่วมเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ไหมฮะท่วมหนักอยู่ แต่บางพื้นที่แต่เขาคือน้ำเขาจะลงเร็วพอสมควรเพราะเขาไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางเหมือนบ้านเราทางเดินน้ำมันจะสบายหน่อย
อืมอืมอืม อ่า ถูกต้อง
เนาะเพราะฉะนั้นชาวภาคอีสานลุ่มแม่น้ำโขงแล้วก็จังหวัดภาคเหนือตอนบนตอนนี้ก็ต้องระวังกันสักนิดนึง
ค่ะ ระวังไว้ค่ะ
นะฮะแล้วก็จังหวัดแพร่เนาะแองจี้บ้านหล่อนท่วมป่ะ
แพร่ก็ต้องเฝ้าระวังเอาไว้
บ้านหล่อนอยู่น่านเหรอ
หนูแบบอ่าเขาเรียกว่าที่ตั้งดินค่ะอยู่ที่สูงแบบ
ที่ไหนบ้านหล่อนอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ลำปางค่ะ
อ๋อหล่อนอยู่ลำปาง
ลำปางอยู่ลำปาง
แล้วที่เขาไปปลูกป่ากันล่ะ
อุ้ยป่าบ้านหนูป่าเยอะนะคะ
อ๋อ
อืม
จะเยอะป่าเดียวกัน
ป่าเดียวกันเยอะ <laughs> ว้ายอ้าวอีกอันหนึ่ง
ป่าเดียวกันไม่ป่าเดียวกัน ยังไงครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งวันนี้
หนูเห็นข่าวนี้หลายหลายรอบแล้ววันเนี้ย
ได้ จริง
จริงเห็นในอินเทอร์เน็ต
ทำไมเรื่องอะไร
คือคนไทยวันนี้
อืม
ทั้งข่าวออนไลน์แล้วก็ข่าวในหนังสือพิมพ์
อืม
คุณดูนะหน้าเก้าของไทยรัฐวันนี้ช่วยถือหน่อย
นี่
คือประธานเจ้าหน้าที่บริษัทนะฮะเจ้าหน้าที่บริหาร เอ ไอ เอ ประเทศไทยเนี่ย
อืม
บอกว่าเฮ้ยการสำรวจดัชนีสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ Healthy Living Index ห้าสิบเก้าเนี่ยจาก เอ ไอ เอ จาก สิบห้า ประเทศในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะ
อืม
พบว่าคนไทยเนี่ยมีคะแนนการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพสูงขึ้นอยู่อันดับที่สี่
อ่า
แต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ในวัยทำงานกลับรู้สึกว่าสุขภาพตนเองอ่ะไม่ดีเท่ากับห้าปีก่อน
อืมทำไม
สำหรับคนทำงาน
แต่ห้าปีก่อนเธอเหมือนจะตายเนาะ
ฮะ
แต่ตอนนี้แข็งแรงขึ้น
เธอดีขึ้น
ใช่
แล้วแต่คนเนาะ
แข็งแรงขึ้น
ปัญหามันมาอย่างเดียวคือ
คือ
น้ำหนักตัวว่ะ
คือถ้าน้ำหนักตัวสูงขึ้นอัตราไอ้ในสุขภาพร่างกายก็จะแย่
จริง
แล้วทำให้มองกลับมาตัวเองนะตัวเองเมื่อก่อนจำได้ว่าชั่งน้ำหนักครั้งสุดท้ายอ่ะเจ็ดสิบเก้า
ลง อืม อืม
แล้วก็หยุดชั่งน้ำหนักไปประมาณสิบ สิบปี
เพราะว่า
เราคิดว่าเราเจ็ดสิบเก้ามาตลอด
แล้วพอไปชั่งอีกทีหนึ่ง
ตอนวันดีคืนดีเอ๊ะทำไมตัวเองวิ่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 งเหมือนจะแบบว่าเหมือนไม่
อืมอืมอืม
มึนหัวเวียนหัว
มึน คือเหมือนทำไมปวดตัวไปหมดเลยเงี้ย
เดี๋ยวพักก่อนนะคะ
ก็เริ่มไปใกล้ตายไง
ถ้าไม่เพื่อแก้แค้น
โอเคค่ะก็ผ่านมาแล้วเนาะด่านเมื่อกี้นี้
ทำไมแม้แต่คนสนิทสองคนของฟงต้าฟู่ก็ต้องถูกปิดปากด้วยล่ะ
เคยเล่นไปแล้วนะ
บนพื้นหิมะในที่เกิดเหตุ นอกจากศพฟงต้าฟู่
อ้าว
หวังเปียวและหวังป้าแล้ว ยังมีรอยเท้าของชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ซึ่งข้าเห็นว่าคนร้ายนั้นต้องเป็นชายหญิงคู่นี้แน่
อืม
เรียนใต้เฮา ฟงต้าฟู่เป็นคนเจ้าสำราญ มักมีสัมพันธ์กับหญิงมากหน้าหลายตา ข้าคิดว่า ถ้าเริ่มสืบจากหญิงที่เคยคบหากับเขาอาจพอได้เรื่องบ้างนะครับ
อืม
อ้าว
คนร้ายคนนี้ ใช้ฝิ่นปักถงเป็นอาวุธ ลงมือทั้งแม่นทั้งโหด ครั้งเดียวถึงตาย ถ้าไม่รู้วรยุทธ์ก็ต้องเชี่ยวชาญเรื่องสกัดจุดมิฉะนั้นคงทำได้ยาก
จะฟัง What the fuck งั้นเราตัดไปเลยนะคะ
ให้องครักษ์จันเป็นตัวแทน
โอเคค่ะก็เล่นผ่านไปแล้วเนาะก็เดี๋ยว
เซ่นไหว้ดีไหมครับ
ท่านกงสุลพูดมีเหตุผล
ไปเล่นกันเลย
องครักษ์จันทร์
ครับ
รบกวนเจ้าไปบ้านสกุลไปหน่อยนะ
ครับ เสี่ยวเหมย
พี่เจินเจา
อืมแม่นางเสี่ยวเหมยไม่เจอหนึ่งปีเจ้ายิ่งโตยิ่งหน้าตาดี
อืม อ๋อองครักษ์จันยังพูดถึงเจ้าบ่อยๆเลยนะ
ก็เดี๋ยวตัดไปอีกเลยนะคะอ้าว
วันนี้ทำไมพวกท่านว่างมากับพี่เจินเจาได้ล่ะคะ
วันนี้พ่อเจ้าครบรอบวันตาย
ก็เดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ
ท่านเปาที่
โอเคค่ะก็ผ่านมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวเล่นกันเลย
เรามาไหว้เขาที่สมควรอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ
เสี่ยวเหมย
โอเคค่ะก็ผ่านมาแล้วเดี๋ยวไปเล่นด่านต่อไปเลย
พี่เจินเจา เดี๋ยวอีกสักพักค่อยไปไม่ได้เหรอคะ
เรายังมีงานต้องทำอยู่นานไม่ได้ เสี่ยวเหมย จะรักษาตัวให้ดี อย่าหักโหมจนเสียสุขภาพล่ะ
องครักษ์จัน นานๆได้พบแม่นางเซี่ยวเหมยสักครั้ง
ก็ตัดไปเลยนะคะ
คุยอีกหน่อยก็ได้ข้ากับเจ้าปู่จะกลับ
ข้าไม่สบายมาให้พ่อเจ้ารักษา
โอเคค่ะก็เล่นผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวก็ไปเล่นกันเลย
และมอบให้กับเจ้า โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ต้นที่ท่านมอบให้ข้าเนี่ยเป็นสิ่งมีค่านะ ข้าเฝ้ามองดูมันทุกวัน สมัยก่อน พ่อข้าก็ชอบดอกเหมยที่สุด
งั้นเดี๋ยวเราตัดกันไปเลยนะคะ
แต่หลังจากท่านเสียแล้ว
โอเคค่ะก็ได้แล้วนะเดี๋ยวไปเล่นดอกกันต่อไปกันเลย
เจ้าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ถ้าตอนนี้เป็นคนอื่น เจอเรื่องร้ายแรงแบบนี้
ก็เดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ
ป่านนี้คงรับไม่ไหว
ไม่ได้หรอก
โอเคค่ะเล่นผ่านแล้วเดี๋ยวก็ไปด่านต่อไปเลย
เอาละ ข้าต้องกลับแล้วล่ะ วันหลังข้าว่างเนี่ยข้าจะมาเยี่ยมเจ้าบ่อย
พี่เจินเจ้า อย่าลืมสัญญานะคะ
แน่นอน อ๋อจริงสิ มีเรื่องหนึ่งอ่ะข้าลืมบอกเจ้าไป
ท่านจะบอกอะไรข้าเหรอ
เจ้าฟงต้าฟู่ที่เมื่อก่อนชอบรังแกแม่เจ้า เมื่อคืนนี้ถูกคนฆ่าตายแล้ว
เดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ
แม่เจ้าเคยคบหากับฟงต้าฟู่อยู่พักหนึ่ง
โอเคค่ะแนะนำแล้วเดี๋ยวไปด่านต่อไปเลย
ตอนนี้นางอยู่ไหน
เจินเจ้า แม่ข้าเป็นผู้หญิงอ่อนแอจะเป็นฆาตกรได้ยังไงคะ
ข้าไม่ได้สงสัยอย่างนั้น เพียงแต่รับคำสั่งมา ต้องหาแม่เจ้าให้พบเพื่อถามเบาะแส ขอโทษด้วยนะ
ขนาดครบรอบวันตายของพ่อข้าแม่ยังไม่กลับบ้าน วันก่อนก็ได้ยินคนอื่นพูดว่า ตอนนี้แม่ไปอยู่กับหัวหน้าเหลยแล้ว
โอเคค่ะผ่านแล้ว
หัวหน้าเลย
เดี๋ยวไปเล่นกันเลย
เจ้าหมายถึง เลยเจิ้นหยวนที่เปิดสำนักมวยน่ะเหรอ
ไงจ้าทูหลัวแบบนี้สบายหรือเปล่าจ๊ะ
อืม
เออ
สบาย
อืมอืม เออนี่หุยอิง เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะนะ คิดว่าเจ้าคงจะรู้ความจริงใจของข้าดีแล้วล่ะสิ เอาเป็นว่าเอาไว้อีกสักพักกันหนึ่งอะข้าจะแต่งงานกับเจ้ายังเปิดเผย เพราะฉะนั้นเออเพื่อเห็นแก่ความดีของข้านะนะ เออมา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 เออเจ้าก็ลงชื่อในสัญญานี้หน่อยเท่านั้นเองอะนะจ๊ะนะจ๊ะเออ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 
อ๋อ
เออ
ที่แท้เจ้าก็อยากให้ข้าโอนร้านขายยาของสกุลไปให้เจ้าหรอกเหรอ
ฮะ เออเออเอยเออก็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 ไม่ใช่คนโลภอย่างนั้นสักหน่อยนึง ความหมายของข้าก็คือไหนไหนเจ้าก็เป็นของข้าแล้วอ่ะเอาไว้สักพักหนึ่งพอเราแต่งงานกันของของเจ้าก็จะต้องเป็นของของข้าของของข้าก็คือของของ
ดูนะคะเดี๋ยวก็จะให้ดู นี
นั่นอยู่
เจ้า
่
แล้วสิ คนเป็นถึงหัวหน้าสำนักมวยแท้ๆมีหรือจะยอมเอาใจผู้หญิงที่ผ่านโลกมามากอย่างข้าได้ง่ายๆคราวนี้
เออคือนะ
ออกลายไม่เห็นจัดจะแล้วล่ะสิ
เอาปฏิโท หุยอิงก็เจ้านะเข้าใจผิดไปยกใหญ่แล้วขอเพียงเจ้ายอมลงชื่อในนี้เท่านั้นเองรับรองว่าต่อไปนะข้าจะยิ่งรักเจ้ามากกว่าเดิมอีกหลายพันโอ้โห
ดูนะคะ Angry Bird Free Angry Bird ก็สำหรับวันนี้นะคะก็
อย่าฝันไปเลย ร้านนั่นน่ะเป็นสมบัติสุดท้ายของสกุลไป
ขอลาไปก่อนนะคะ
ถ้าให้เจ้าเลี้ยง ต่อไปลูกๆข้าจะอยู่ยังไงล่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
น้อยเนอะ ที่อย่างนี้ ถ้าเป็นห่วงลูกขึ้นมาเถอะเฮ้ย